กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์อีกแล้ววันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนาไปดูกันว่าจะต้องซื้อเลขอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนก็คือวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องซื้อเลขอะไร เลขอะไรจะนำโชคให้พวกคุณ แต่ก่อนอื่นเมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรและให้อาหารปลามา เอาบุญมาฝากทุกคนที่ร่วมปัจจัยในการทำบุญครั้งนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรง ไปที่ไหนก็ตามจะคิดจะหยิบจะจับอะไรก็ราบรื่น มีแต่เงินมีแต่ทองไหลมาเทมานะคะ และอีกเรื่องนึงนะคะ แก้วอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้แก้วด้วยนะ กดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์นิดนึงยิ่งดูคลิปแล้วแล้วถูกใจมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคส่งคลิปต่อให้เพื่อนได้เลยนะคะ เราจะได้รวยเราจะได้เฮงไปด้วยกัน ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าได้เลย ขอย้ำนะคะในคลิปว่าเข้ามาในกลุ่มไม่ได้มีการเสียตังค์แต่ให้แอด คิว อาร์ เนี่ยจะมีแอดมินแนะนำพาเข้า ซึ่งไม่ได้เสียตังค์แต่อย่างน้อยอาจจะต้องโหลดแอปเพื่อสมัครสมาชิก แต่จะเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์มันขึ้นอยู่ที่คุณจะแทงไม่แทงนั่นแล้วแต่คุณ แต่ยังไงก็ต้องโหลดแอปก่อน เพราะว่ามันเป็นการ regis เป็นการกรอง เพราะว่าบางคนแก้วเคยเจอพวกเอ่อพวกก่อกวนอะอ่ะพูดตรงๆแก้วก็เลยมีระบบตรงนี้ขึ้นมานะคะ หวังว่าพวกคงเข้าใจกัน แล้วใครที่บอกว่าเข้ากลุ่มเสียตังค์ไม่เสียนะจ๊ะ เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูดวงกับหมอแก้วแม่นชัวร์คนนี้ยินดีเสมอค่ะ โทรเข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง ย้ำ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง เบอร์ตามนี้ แล้วแอด คิว อาร์ นะคะ เป็น ไลน์ แอดหมอแก้ว M O R K A E W ตามเบอร์เลย ด้านล่างเนี่ยจะเป็น ไลน์ แอดที่ไว้จองคิวดูดวงนะคะ ต้องคุยกันที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคนเกิดแต่ละวันต้องซื้อเลขอะไรนะคะ เรามาดูกันเลย เริ่มที่วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ท้าวทศรถวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้คุณต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการเงิน แนะนำขึ้นว่าให้ซื้อ รหัส เอ ที เอ็ม หรือรหัสกดเงินของคุณจากแอปพลิเคชันก็ได้ อันที่มีเงินเข้าออกมากที่สุด รับรองคุณจะเฮง รับรองว่าคุณจะปังนะคะ วันนี้แต่ต้องซื้อแบบพอประมาณซื้อแบบมีสติ รับรองรวยแน่ค่ะ ย้ำวันอาทิตย์รหัส เอ ที เอ็ม หรือรหัสกดตังในแอปพลิเคชันนะคะ ส่วนวัน จันทร์และวันอังคารได้ไพ่พระได้ไพ่การทำบุญ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน ถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มได้เห็นคลิป แก้วไปทำบุญให้อาหารปลามาลองตามเลขแบงค์ที่แก้วทำบุญนะ ที่อยู่ในกลุ่มจะเห็นว่าเลขแบงค์เลขอะไรวันจันทร์วันอังคารลองซื้อเลขแบงค์ใบนั้นก็ได้นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่าง แต่ถ้าคนที่อยู่นอกกลุ่มก็ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน ถ้าไม่รู้ซื้อเลขอะไร ลองไปดูที่ Facebook หรือ YouTube หรือ ไอ จี ที่เขาประกาศทำบุญนะคะ แล้วชอบเห็นแว็บแรกเลขไหน คุณซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และวันอังคารซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พระอรุณเทพบุตร คือการเริ่มต้นใหม่การทำงานนะคะ กับ วันพฤหัสสองวันนี้แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลข เกี่ยวกับยานพาหนะ ย้ำว่าวันพุธและพฤหัสสองวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับยานพาหนะ ยานพาหนะของคุณจะให้โชคให้ลาภของคุณเยอะๆค่ะ นะคะ วันพุธกับพฤหัส ส่วนวันศุกร์วันนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดใจอารมณ์แปรปรวน ต้องทำใจให้นิ่ง ถ้าหงุดหงิดไม่ต้องซื้อเลย เหมือนแก้ว แก้วรู้ว่าแก้วหงุดหงิดแก้วก็จะไม่ซื้อหวยเหมือนกัน เพราะมันเป็นการขัดโชคขัดลาภ แล้วถ้าถามว่าจะซื้อเลขอะไร ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท จะเพื่อน แต่ต้องเป็นเพื่อนต่างเพศนะ สมมติแกเป็นเพื่อนผู้หญิง แกเป็นผู้หญิง แกก็จะซื้อเลขเพื่อนผู้ชายที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ให้ซื้อเลขผู้หญิง เป็นผู้หญิงให้ซื้อเลขผู้ชายนะคะ ซื้อ เพื่อนสนิทต่างเพศจะให้โชคให้ลาภ ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรโทรไปถามมันเลย เฮ้ยมึงชอบเลขอะไรวะ อะไรเงี้ย แก้วก็มีเพื่อนสนิทเนาะ แก้วก็จะถามเลย เขาชอบเลขอะไร แก้วก็จะซื้อแบบนั้น ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่ขงเบ้งนะคะ แก้วแนะนำว่าวันนี้วันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การเจรจาเบอร์มือถือหรือเลขออฟฟิศที่ทางที่ตั้งของบริษัททำงานของเราก็ได้ค่ะ คนวันเสาร์นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการทำงาน แต่ถ้าคนที่อยู่บ้านเฉยๆ เป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้าน ก็ได้เงินจากใครก็ซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นก็ได้นะคะ จบไปแล้วทั้งเจ็ดวัน ถ้าถูกใจคลิปนี้ส่งต่อแบ่งปันกันไปด้วย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ